สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Kamen Rider Agito นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะเล่นทุกตัวละครให้ได้รับชมกันนะครับ ไปต่อสู้กันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ Agito Flame Form นะครับ เปิดก่อนได้เปรียบ จัดอีกสักทีหนึ่งด้วยความหมั่นไส้ อีกทีหนึ่งบินขึ้นมาทำไม อุ๊ย โดนล่าง เดี๋ยวนะพี่ใจเย็น ไปเป็นคอมโบ ไอ้เน่ นี่วิ่งเข้าไปฟันเลย ใช้ดาบไฟตีเข้าไป Flame Form มา รอบที่สอง จัดไป กระโดดทีอีกทีนึง เออ ไม่ยอมป้องกัน หยิบดาบออกมา โดนโจมตีล่างตลอดเลย กันก่อนแป๊บ อืม เปิดบ้าง นี่ไง ชาร์จดาบ โอ้ย โอ้โห ตีไม่ทัน ช้าไปหน่อย มันใช้คลื่นพลังใส่ นี่เนี่ย พุ่งมาทำไม พุ่งมาทำไมฮะ ชาร์จ ฟันเข้าไป จบเกมเลย Agito Storm Form นะครับ เปิดก่อนได้เปรียบ นี่แน่ เอาหลบได้เฉย ใจเย็นนะพี่ ออกไป อย่าเข้ามาใกล้ หยิบอาวุธแป๊บหนึ่ง มาดิ นี่ควงโชว์เป็นไง เข้ามาดิ เอาอีกปะล่ะ เข้ามา นี่แน่ ควงอีก เอาดิ วิ่งเข้าไปฟัน ควงโชว์แบบเท่ๆ เข้ามาเซน้อง ไรเดอร์คิก เอานึกว่าจะเข้ามาปะโถไม่ยอมเข้าอีก ขอคลิกสักทีนึง เอาคลิกไปไหนวะเนี่ย เข้าเองก็ได้ เฮ้ย โห เอาอาวุธมาโจมตีทำไมฮะ หยิบอาวุธแป๊บนึง โดนเท้าคู่ใส่เลยเมื่อกี้ อย่านะ ควงโชว์นะ อย่าเข้ามาใกล้ เฮ้ย โอ้โห ถอยก่อนแป๊บนึง ชาร์จพลัง เต็มแม็ก ยิงเข้าไป อีกสักทีนึง ชาร์จอีก เออ ระยะประชิดพอดี เรียบร้อย Agito Burning Form นะครับ นี่ถีบก่อน เปลี่ยนฟอร์มเลย นี่ ร่างสีแดงมาเลยอย่างเท่ นี่ เดี๋ยวโดนหมัดไฟแน่น้อง เข้าไปต่อย เอาดีอย่าหมัดไฟไปกิน เอาอีกไหมน้อง อือ โอ้ย มีดาบเหรอ มีดาบ อืม มีดาบเหรอ พุ่งเข้าไปต่อยท้อง เออ ต่อยเข้าไปหมัดเพลิงนะฮะ อืม กระจอกจริงๆเลย บอกตัวเองนะฮะ ไม่ได้บอกคอม มา รอบที่สอง เออ เตะเข้าไป เปลี่ยนฟอร์ม โชว์ นี่จับเหวี่ยงด้วยเป็นไง อือ ต่อยเข้าไปในท้อง ปุ๊บ อืม เตะปลายคางมาละ เอ้ย เป็นไงล่ะ เอาไป อุ้ยไม่โดน ใช้อาวุธบ้างก็ได้ นี่ ฟันไป ขอสักทีนึง อืม เสยเข้าไปดี โชว์แม่ไม้มวยไทยหน่อย Agito Shining Form นะครับ ไม่ต้องแปลงนะฮะ ใช้ได้เลย อืม ถ้ากระโดดถีบสามารถชาร์จได้ด้วยนะฮะ แล้วก็โจมตีไวด้วย ถีบเลย นี่ ปล่อยเตะเข้าไป ชาร์จถีบเข้าไป กระโดดถีบอีกทีนึง โอ้โห รอดไปได้ไงวะเนี่ย นี่แน่ ถีบโชว์แบบเท่ๆ โชว์แม่ไม้มวยไทยอีกทีหนึ่ง มา กระโดดถีบก่อนได้เปรียบ เอา Shining Caliber ไปกิน ตีอย่างไวนะฮะ ร่างนี้ ชาร์จได้ด้วยเหมือนกัน นั่นนะพี่ นี่เป็นไงล่ะ ชาร์จให้สุดก่อน ตีเข้าไป ไส้แตกแน่นอนจังหวะนี้ ร่างเทพนะครับ ร่างนี้ จี ทรี นะครับ มาเปิดก่อนได้เปรียบ นี่ตีเข้าไป ชาร์จเลื่อยทิ่ม โอ้ยมันกันได้ว่ะ อืม กันทำไมฮะ ชาร์จให้เต็มแม็กทิ่มเข้าไป ตอดข้างล่าง เดี๋ยวมันกระโดดหลบด้วยเว้ย อุ้ย โอ้โห มันสไลด์ขาใส่ นี่ ปลายคางเขาให้ ผมกิน อือ นี่แน่ ตีเป็นคอมโบด้วย เจอตำรวจอย่างเราไป ตายไปสิไอ้น้อง นี่ไง เปิดก่อนเลย เฮ้ย โห มันกระโดดหลบ ใช้สายฟ้าทำไม ใครให้ใช้ ฮะ ใครให้ใช้สายฟ้า นี่ไง อือ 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 ที่ตีหัว ยิงล่าง นี่แน่ ยิงท้อง จัดให้หมดเต็มที่ชาร์จ ทิ่มเข้าไป บิดฉากด้วยการชาร์จอีกทีนึง ทิ่มเข้าไปเลย จบจบ อืม เดินไปอย่างเท่ๆ จี ที เอ็กซ์ นะครับ ร่างอัปเกรดแล้วมา เปิดก่อนได้เปรียบ นี่นะ เตะปลายคาง นี่ เตะอีกทีนึง มาดิ ใช้ท่าทำไม นี่ สาดด้วยปืนกล เฮ้ย มันหลบได้เว้ย ยิงใหม่ ยิงกันได้กะ ยิงเข้าไป ลอยขึ้นฟ้าไปดิ นี่แน่ ชาร์จหมัด ต่อยเข้าไป อีกสักทีนึง เอา ลืมไป นี่ไง ปลายคาง เออ ตีลังกาเตะใส่หน้าเลย มา เปิดก่อนได้เปรียบ นี่ โอ๊ย <laughs> จะยิงเสยสักหน่อย มาเลย นี่ เอ้า มันหลบได้ไงวะเมื่อกี้ อือ ตบหน้าเขาให้ อือ อือ เตะให้ ยิงระยะประชิดยังกันได้ไงวะ นี่ ยิงไถ่เข้าไปเลย จบจบ ปิดฉากไป ลอยมาแต่ไกลเลยนะครับ จี โฟร์ นะฮะ มาสิพี่น้องเออเปิดก่อนได้เปรียบนี่ไงจัดเข้าไปเต็มที่ นี่ชาร์จต่อยด้วย ชาร์จอีกทีนึงเออเอาสิมา ยิงล่างใส่นี่ไงยิงเข้าไป ตีเป็นคอมโบจบเกมไหมเอายังไม่จบหรอเนี่ยอุ้ยหืมนึกว่าจบแล้วเมื่อกี้นี่นะ ต่อยหน้าเขาให้ มา เอามาดิ บอกให้เข้ามาไม่ได้ใช้กรงเล็บนี่นะปืนไปกินชาร์จเตะเขาให้ ยิงล่างเฮ้ยมันกันได้ ใครใช้กันเออใครใช้กัน เอ้ยกันก่อนกระโดดยิงใส่เลย ตบขาด้วยความหมั่นไส้ กิลส์นะครับ ตัวเขียวมาเลย ไม่ไงเปิดก่อนได้เปรียบถีบเขาให้ กระโดดขางัดเข้าไป ใช้กรงเล็บที่เท้านะเมื่อกี้ เอ้าไม่โดนเฉย กะระยะผิดไปหน่อยนี่ไงตีด้วยแส้ พุ่งไปทวนนี่ ตีด้วยแส้อีกแล้วไม่โดน <laughs> ตีไหมเออโดนทีนึงก็ยังดีวะ นี่ตีอีกหันหลังให้แกเสร็จเลยครับ นี่ไงกระโดดไปใช้กรงเล็บข่วนใส่เลย ตีลังกาโชว์หนึ่งทีด้วย เอาเท้าไปกิน นี่ไงเอาโถ่เอ้ย บ้าจริงๆอืมแซ่ตี เล่นคุมโทนแล้วตอนนี้ กะระยะเอา เอ้ย นี่ไง กดข้ามหัวถีบหลังนะเมื่อกี้ อืออือเอาซิมันไง เอาดิถีบเล่นล่างเอ้ยโอ้โห ตีเตะใครวะเมื่อกี้ เอื้อ อืมอืมอืมด้วยความหมั่นไส้นี่ไงปลายเท้าให้ กดผิดไปหน่อยเดียวเมื่อกี้ Exit Guild นะครับร่างอัปเกรดนะฮะ พุ่งชนมาทำไมนี่ข่วนเขาให้ ชาร์จเอาขาทิ่มเข้าไป นี่ไงพุ่งตัวชนได้ด้วย ชาร์จเอาดิมีเหมือนกันนะเว้ยคิดว่าทำได้คนเดียวเหรอ นี่ไง เอาดิมาดิเอาสิมา ชาร์จรอเลยนี่แน่ พุ่งชนอย่างเดียวก็ชนะได้ ร่างนี้นี่แบบว่างอกออกมาเต็มที่นะฮะ นี่ไงท่าเดียวกันเลยเมื่อกี้เอื้อ <laughs> อื้อโคนก็ให้กระโดดถีบ ชาร์จโอ้ยไม่โดนอื้อถีบหลังด้วย นี่นี่ปลายขาเข้าให้ เอา จะโชว์ความเท่ซะหน่อย นี่เป็นไง มีทั้งเล็บเท้าเล็บขานะฮะ เจนนะพี่ เอาดิผมชาร์จบ้าง แป๊บนึงนะ เออ ขอจบด้วยท่าเท่ๆแล้วกันมะ เออ เป็นไงล่ะ ปิดฉาก ตะโกนอย่างเดียวนะฮะ มาดูอันโนนกันบ้างนะครับ จากัวลอดนะครับ นี่ไง วนเขาให้ ชาร์จ นี่พุ่งชนใส่ด้วย ชาร์จได้เหมือนกัน นี่ จะทำอะไร จะใช้สายฟ้าละสิเมื่อกี้ เห็นมืออยู่ ไม่ทันหรอก อย่าหวัง เอากรงเล็บไปกิน นี่โจมตีด้วยความเร็วแสง โอ้ โดนตบเลย เอื้อ อื้อหือ โดนเตะเป็นคอมโบ โดนสวนคืนบ้าเอ้ย นี่เนี่ยกรงเล็บไปกิน ชาร์จพุ่งเข้าไป เอ้ย ไม่ตายด้วย อื้อหือ โคนหน้าเขาให้ เป็นไง ดุไหม เสียงคำราม แต่เวลาเปิดก่อนได้เปรียบ ชาร์จ พุ่งเข้าไป เอากรงเล็บไปกิน เอาดี มา โจมตีเป็นคอมโบ อือ อัดเข้าไปเต็มที่ โอ้โห โดนคืน อืม ใจเย็นนะพี่ โอ้โห จะจบเท่ๆหน่อยก็ไม่ได้ เออ เอาสิ <laughs> มงไม่โดนอีก อ่ะ จบเท่ๆอย่างงี้ก็ได้ เอาไม่โดน ระยะไกลไปหน่อย อืม ชนใส่เลย จะจบเท่ๆก็ไม่ได้ แม่แย่มาก จากัวลอดเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นสีแดงนะฮะ เป็นตระกูลเดียวกันนะครับ นี่โจมตีเขาให้ นี่ใช้ดาบฟันเลย นี่ใช้ดาบควงสว่านเข้าไป พุ่งเข้าไปอีก ยังไม่ทันชาร์จเลย โอ๊ย โดนตบ น้อยแน่ นี่แน่ นี่ตีขึ้นดาบไป เอาไปกิน เอาไปกินอีกสักทีนึง อ้าวเร็วไปหน่อย โถพลาดเลย นี่แน่ ควงดาบฟาดเข้าไป อ้อ <laughs> ชอบเสียงจริงเลย มา นี่ตีด้วยดาบไปก่อน คุมระยะ ขึ้นดาบฟันเข้าไป ฟันด้วยขึ้นดาบ หลบได้เฉย ถ้าพุ่งผมก็มีเอาดิ พุ่งได้ชาร์จได้ด้วย นี่ นี่ ข่วนเขาให้ พุ่งมาพุ่งกลับไม่โกง พุ่งอีกทีนึง โอ้โห เกือบจบเท่ละ เจนนะพี่ นี่ พุ่งเข้าไป ขอปิดเท่ๆหน่อย อือ นี่แน่ ปิดท่าเดิมก็ได้วะ ควีนจากัวลอดนะครับ ตระกูลเดียวกันนะฮะ นี่เปิดก่อนได้เปรียบ นี่อาวุธแทงด้วยแทงลม <laughs> กะระยะผิด นี่แน่ โอ้ยโดนตีล่าง อือหือ สินี่อะทุบหัวเขาให้ นี่ไงเสยเข้าไปดิ แทงเข้าไปเลย เออ หลบได้ไงวะ นี่ตวงเข้าไป เดี๋ยวศักดิ์สิทธิ์ หัวเราะโชว์ด้วย เปิดก่อนได้เปรียบ นี่ทุบเขาให้ เตะปลายคาง พุ่งเข้าไปโจมตีธรรมดาบ้าง เอาไม่โดน เอื้อ โดนล่างแล้ว พี่ขยันเล่นล่างเหลือเกิน เอาสิ ผมเล่นบนก็ได้ เอื้อ บังอาจนัก นี่แน่ เอาสิ ใครจะเหนือกว่า นี่ไง จ้วงเข้าไปดิ กระโดดทุบหัว เอาไม่โดน โอ้โห โดนถีบหลังเลย นั่นไง พลาดทีโดนสองจังหวะเลย นี่ เอาไปดิ นี่ ตีลังกาโชว์ เอาไปสิครับ ควงขาเป็นชุนหลีเลย อันนนทัทเทิลนะครับ หลอดเต่านั่นเอง นี่แน่ กระดองชนเลย กระดองชนอีก กระดองอีกทีหนึ่ง ชาร์จ นี่แน่ ใช้ท่าเต่าขนองนะฮะ ชาร์จเต่าขนอง นี่เป็นไงล่ะ เจอมือเจอขาดีดใส่ มา กระดองชน กระดองชนด้วยความเร็วแสง ตีเป็นคอมโบบ้างมาเออเอาสิเป็นไงล่ะ อย่าให้พี่ดุนี่ไปคางเขาให้ นี่แน่กระเต่าขนองใส่เลย โอ้ นี่ เรียบร้อยนะฮะ ยิงใส่อย่างเดียว หันหลังโชว์ด้วย อานนท์คราวนะครับ อีกานั่นเอง นี่แน่ โจมตีก็ให้ นี่ พาขึ้นไปบนสวรรค์ นี่พุ่งใส่เลย ชาร์จพลังพุ่งเข้าไป นี่เอาขึ้นลมไปกิน เอาขึ้นลมไปกิน ตัดอากาศ เรียบร้อย สวยงาม ปีกฉันสวยไหม มา ในเวลาพาเจ๊ขึ้นไปบนสวรรค์ ชาร์จพลังพุ่งเข้าไป อ้าว ไปโดนปลายคางซะงั้น นี่แน่ ใช้พลังใส่อย่างเดียวนะตอนนี้ นี่ เอาไปกิน เอาไปกินอีก ตีธรรมดาบ้างนะฮะ เออ เอาตีไม่โดนด้วย ตีทำไมวะเนี่ย โอ้โห โดนเจ๊สวนกลับเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ใจเย็น อื้อหือ เอาตีไม่โดนเหรอ โอ้โห จังหวะพลาดคือพลาดแบบคริติคอลนะฮะ พลาดไม่หยุดไม่ยั้งเลย นี่ไง เดี๋ยวเจ๊ อืม ขอปิดสวยๆหน่อย นี่ พาขึ้นไปบนท้องฟ้านะฮะ หัวเราะใส่ด้วย Snake Lord นะครับ อันโนนงู นี่โจมตีเป็นคลื่นพลังไป เอาไปดี คลื่นไปกิน หลบได้ยังไงฮะ กระโดดหลบทำไม ไม่ เออ มา มา โอ๊ย หืม ดีนะกันได้ อืม โอ้โห โดนล่างแกนี่แลกกันไป เอาคลื่นพลังไปกิน เออ เดี๋ยวนะพี่ นั่นเนี่ย โอ้โห การล่างบนบนเฉย เฮ้ย โห อย่ามาตบผมอย่างนี้ เอาลมไหม เอาลมไปกินไหม เออ คืนพลังไป เออ เอาลมไปกินเลย ไม่เป็นไงล่ะการควงอย่างไวนะฮะ เปิดก่อนได้เปรียบ เออ นี่ไง โอ้ ไม่น่ากันนานเลย เอาฟ้ามาผ่าผมทำไมนี่ นี่เอาขึ้นไปกินซะ เอาลมไปกิน โอ้ โอ้โห คนเตะกระเด็นเลยว่ะ อืมโจมตีคอมโบ อืม เอาสิ นี่ไง นี่เตะล่าง กระโดด โห จะเอาหัวโขกไปแล้ว โอ้ย โอ้โห จะตาย จะตาย ใจเย็นนะพี่ อย่างนี้ไม่ได้เลย เอาลมไปกิน โอ้โห ดุเดือดเลือดพล่านนะฮะ Scorpion Lord นะครับ แมงป่อง นี่แน่ ขว้างขวานไปเลย ขว้างอีก นี่ หนีก่อน หนีแล้วก็ขว้างขวานอย่างเดียวนะฮะ ใช้การโจมตีแบบระยะไกล นี่ เอาโล่มากันได้ด้วย เคาน์เตอร์ เอาดิ โจมตีไปดิ นี่ ไม่โจมตี ควงใส่เลย เออ เคาน์เตอร์ มึนนะดิ นี่ไง กระโดด อืม ต่อยลงพื้น ลอยตัวขึ้นมาเลย เป็นไง เป็นสกอร์เปียนที่มีโล่กับขวาน ปาเข้าไป เปิดก่อนได้เปรียบ กระโดดซ้ำหน่อย นี่ปาเข้าไปอีก อย่างนี้ต้องเข้าไปควงหมุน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 ใส่นะฮะ ชาร์จได้ด้วย ใจเย็นนะ อือ ควงใส่เลย เล่นแล้วมันดีว่ะ <laughs> ควงอย่างเดียวนะฮะ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ สองทีได้ด้วย เคาน์เตอร์ เอา เคาน์เตอร์อะไรวะเนี่ย อือ ทีสุดท้ายแล้ว ควงสักหน่อย โดนขาพอดี ขอบคุณมาก ไฮโดรโซอาลอดนะครับ เหมือนกับแมงกะพรุนเลยนะฮะ นี่สายฟ้าไปกิน ผ่าเขาให้ ผ่าอีก เออ เรียกสายฟ้ามาผ่าอย่างเดียว นี่ ไงล่ะ เข้ามาใกล้ๆก็ต้องโดนลูกถีบนะฮะ ผ่าเข้าไป โดนลูกถีบอีก โอ้โห รอบนี้มันรู้ทัน <laughs> มุกเดิมไม่ได้ นี่ไง เอาไปแบบเท่ๆนะ เอาฟ้าผ่าไปกิน เรียบร้อย สวยงาม มา อืม เข้ามาใกล้ๆ กันได้อีกแล้ว โอ๊ย โดนดีดหลัง อือ สลับตัวกันไหมล่ะ สลับตัวกันไหมพี่ <laughs> โอ้สลับทำไมวะเนี่ย สลับไปโดน damage บ้าบอจริง เอาดิผมผ่ากลับอะโอ๊ยทำไมเราผ่ากลับไม่ได้ โอ้ my god ตาย อุ้ยตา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 ยเลือดครึ่งหลอดแล้วนะเฟ้ย เอาผ่าใส่เลยจังหวะนี้ อืม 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 ผ่าไป ผ่าไปอีก อืม เดี๋ยวนะพี่ ผมเคาน์เตอร์ก่อน เออเตะเข้าไป สลับที่กันหน่อยมาเออมาข้างหลังไงล่ะ teleport เออสมัยไรกันหลอกเว้ย เอาหัวชนเลย <laughs> อย่างมั่วเมื่อกี้ เกือบจะแพ้ แต่ก็พลิกได้นะฮะ จากัวสีน้ำเงินนะครับ เล่นได้ในโหมด Tag Battle เท่านั้นนะฮะ เป็นโหมดที่ใช้ความสามารถพิเศษไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีมงกุฎนะฮะ ต้องโจมตีศัตรูให้ล้มก่อนนะครับ อืม ไม่ยอมหลุดอีกนะ โอ้โห โดน อืม นี่นะครับ มงกุฎได้มาแล้ว ก็จะใช้ความสามารถพิเศษได้นะครับ เล่นโหมดธรรมดาไม่มีให้เล่นนะครับ จากัวสีน้ำเงินนะฮะ ต้องมาเล่นโหมดนี้เท่านั้น เออ เอาดิ มา ให้จอยสองยืนนิ่งไปก่อนนะครับ เออ โจมตี เอาให้ตายเลยมา สู้กันให้ตายไปข้าง สงครามของผู้ไม่มีพลัง มีแล้วแต่จบพอดี และตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ ก็คืออานนท์เต่าสีทองนะฮะ พูดยังไม่ทันจบเลย โดนโจมตีก่อนซะละ เออ เอาสิ เอาคืน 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 เอาไม่ยอมหล่นด้วยหัวใจอ่ะ ทำไมหัวใจพี่ไม่ยอมหล่น อืม อ้าว หล่นกลับคืนที่เดิมเฉย อะไรวะเนี่ย อืม ไม่ยอม ไม่ยอมอีกนะ เอามา ดีมาก นี่แน่ ท่ากระโดดนะครับ จะสูงกว่าปกตินะฮะ กระโดดเตาขนองใส่เห็นไหมฮะ ในการโชว์การต่อสู้ก็ครบทุกตัวละครแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ